بسم الله الرحمن الرحيم แต่ละคืนเรื่องที่ว่า สงครามอูฮุดนะเกิดขึ้นหลังจากสงครามบาดาล ทีนี้อูฮุดนั้นเป็นสงครามที่อิสลามแพ้ เนี่ยเนาะถ้างั้นมาเวลาเราไปไม่ได้มาสงครามบาดาลก็ว่ากับพานเพราะตรงนั้นที่ชนะ อิสลามให้เขาให้อิสลามเราไปที่อูฮุดเพราะว่าตรงนั้นคือแพ้ เห็นไหมภูเขาธนูมาหน่วยนั่นก็ได้ภูเขาพ้นธนู40คนอยู่บนนั้นตายหมดทุกคน เพราะแพ้สงครามทั้งหมดตาย70คน ได้ขึ้นนี่ คดีสงครามบาดาลนั้นจะมาเนาะนบีคากาเฟรได้70จับเฉลยมา70 1ใน70ก็คือลุงของแกชื่ออับบาส ซึ่งรอดตายนะรอดตายโดยการนบีให้มีการไถ่ตัวได้ แต่มันเรียกว่าอุมัรเลยแต่คืนนี่ว่าบวชเตือนนั้นเอา เนี้ยเอาขาไถ่ตัวของพวกนี้มีผลต่อทำให้สงครามอุฮุดแพ้นั่นแหละ กระสุนตากาแฟจริงๆอุฮุด แล้วก็อิสลามตายไป70อย่างว่าเนาะคดีลุงนบีรอดคนคืออับบาสแต่ว่าคนนี้ไม่รอดคือฮัมซะห์ไม่รอดฮัมซะห์ตายกัน นั่นก็ลุงนบีกันนั่นก็คือโนไอผีของปะนบีเป็น อับบาสนั่นเป็นปะผีของปะนบี ฮัมซะห์ก็เป็นผีของปะนบีเหมือนกัน คราวนี้ ในวันนั้นนะจะมาเนาะในวันนั้นนั้นนบีได้รู้เรื่องเนื่องจากว่า คนที่ฆ่าฮัมซะห์ตายชื่อวะฮชี เป็นพวกผิวดำ ใช่ไหมเนาะวันหนึ่งวะฮชีที่เข้าอิสลามกัน ตอนนึงกันไหมฆ่าลุงนบีนะ แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็เข้าอิสลามพอเข้าอิสลามปั๊บนบีก็เรียกมันมา เนาะเรียกมาถามเรื่องราวว่ามันเกิดขึ้นได้หรือ กาวะชีลาวว่ามันนั้นเป็นลูกทาสของฮุบัยบ มันนั้นเป็นลูกทาสของเสียคนชื่อฮุเบตฮุเบตนี้ลุงของมันมาตายในสงครามบาดาล ลุงมันตายในสงครามบาดาลมันอยากให้นบีรู้รสชาติว่าถ้าลุงตายซาบหรือคำว่าลุงคือผีแต่ปะซาบหรือ หมายถึงว่าลุงของฮุเบตนี้ตายในสงคราม บาดาล มันก็เลยต้องการให้นบีเราได้ชิมรสชาติว่าถ้าลุงของนบีตายนบีจะทราบหรือ ประมาณเนาะนบีฮุเบตก็เลยเล่นกับวาชีว่า ลุงของมันนั้นชื่อตุไอมะที่ว่าตายในสงครามบาดาลนั้น ฮุเบตนี้ก็คือเป็นนายของวาชี ฮุเบตว่าถ้ามึงฆ่าฮัมซะห์ได้ ฆ่าลุงนะฆ่าลุงของมุฮัมมัดได้นะ มึงจะเป็นอิสระกูปล่อยจากการเป็นทาส ให้เลิกทาสแล้วแหละเลิกทาสให้ วาชีว่ามันก็ตกลงกัน ตกลงแล้วคือมันหลานนบีนะ มันตกลงกันมันมาหุ่นนั้นคือไม่ได้มารับใครมันนะ มาต้องการฆ่าฮัมซะห์เพียงคนเดียว แล้วเผ่ามันเป็นเผ่าที่ชำนาญในการผุงฮอก หมายความว่าเป็นเผ่าที่เก่งมาในการผุงฮอก นั่นระดับ50 บาทผุงได้เลย แต่มันให้ทำไมมันมาทานเลยฮัมซะห์คนเดียวมันนูฮัมซะห์กำลังรบอยู่ติดพันอยู่ผุงทีเดียวกัน ทุกฮัมซะห์ตาย อย่ามานะพอฮัมซะห์ตาย การสงครามก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งว่านบีเราเองก็กับตายนบีเราโอ้โหนะนบีเรานั้นนาแหกฟันนาหัก อย่างว่าเนาะมันจะมีเหตุลาวอ่ะพอนบีเรา มีบาดแผลรับบาดนะคือโอ้โหอย่างว่าเนาะคนที่ตายถี อันนี้ฟังกันนะ คนที่ตายที่นั้นอย่างว่าเนาะ ถ้าคนในที่บาดเจ็บก็ไปรักษาที่สุเราะไมนะ ตายก็ฟังที่บาเกีย กะมาตายคนที่ไปตายที่นู้นแต่ว่าที่ตายถี ตายคน70คนตายถี คราวนี้พอว่าตายยังไม่แต่มาเนาะ กามันลาวอ่ะแล้วงั้นมันก็ได้ทุกรอยจากการเป็นทาส นั่นแหละวาชีกาจาลานบีอย่างเราที่มันได้ฆ่าฮัมซากันนบีว่าวาชีนะตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปมึงโดยกูอย่ามาพบหน้ากันนบีว่า แต่ตั้งแต่ว่าอิสลามเลยวะเนี่ย เห็นมาที่เราเล่นกันว่าที่อัลลอฮ์บอกว่ากุล อานาบาชารุมมิสลุกุมโอ้มุฮัมมัดมึงจงประกาศเถิดว่ามึงนั้นกูนี่คือมนุษย์ธรรมดาใช่ไหมมีความเจ็บมีความแค้น แต่ว่าก็เลยบอกวาชีว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมึงกับกูอย่าพบหน้ากัน วาชีกาเหลาแล้วกันว่ามันนั้น หลังจากนั้นนบีหลังจากนบีแรกปนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในไมนะเลยมันนะ ทำเพื่อกันได้เนี่ยโดยนบี นั่นมันนั่นเนาะจนกระทั่งคนนบีตายแต่มันได้รับมา เห็นไหม ก็เรื่องราวอะไรใหญ่นักอะไรเนี่ย คราวนี้ วาชีก็เหมือนกันหลังจากนั้นมันว่ามันนี่ได้ไปแก้มือสิ่งนึงมันว่ามันเคยฆ่าคนที่ดีสุดแต่มันก็ได้ไปฆ่าคนที่ชั่วสุดนั่นก็คือมุไซลามะกัซซาบ พอนบีเราเป็นรอซูลอย่ามาล่ะมุไซลามะกับประกาศตนเป็นรอซูลกัน อะไรนะอย่ามาเนาะแข่งกันเลยแข่งกันเป็นรอซูลกันนี่ไอ้ที่อะไรไม่ใช่เป็นการอุปโลกขึ้นมา อย่ามาเนาะคราวนี้พอนบีตายไปเอาว่าเป็นคอลิฟะกัน อันแรกก็ได้ส่งกองทัพไปหนึ่งใน กองทัพที่อยู่ ในการไปฆ่ามุสลิมะก็คือนี้แหละ วะชีดีด้วย วะชีว่ามันเป็นคนแทงมุสลิมะตาย มันว่ามันนั้นมีความเอาละว่ามันเสียใจจากการที่มันเคยฆ่าลุงนบี แต่ว่ามันก็บายใจสิ่งนึงว่ามันก็ไปฆ่ากับศัตรูของอัลลอฮ์ก็คือมุสลิมะกัซซาบ แต่ว่าทำให้เรารู้ว่านบีเราวัน เราว่างที่แกเป็นรอซูลว่างที่แกจะทำให้ศาสนาอิสลามเราเข้มแข็งกันนะ เหนื่อยนะยากมากต้องเสียสละขนาดนัก เห็นไหมตึงซึ่งเลยก่อนนะถ้าเรารู้จักนบีเรานะ อัลลอฮ์เล่าในกุรอานว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ มุฮัมมัดคือรอซูล วัลลซีนะมะอะฮูอะชิดดาอูอะลัลกุฟาร์ บรรดาผู้ที่เคยอยู่กับนบีบรรดาซอฮาบะห์นั้นอาชิดดาอูอัลกุฟาร์เป็นบรรดาผู้ที่น่าเกรงขามให้กับบรรดากาเฟร แต่ว่ารูฮามาอุบัยนะฮุมพวกเขารักษามักคีกัน มาถึงในบรรดาซอฮาบะห์นี่อย่ามาเนาะเป็นพวกที่น่ากลัวมากกาเฟรเห็นนี่ต้องกลัว จริงๆเลยสงครามทุกสงครามมันนะอิสลามเรามีจำนวนน้อยกว่า อาวุธยุทโธปกรณ์กันน้อยกว่า แต่ว่าไม่เคยแพ้เนี่ยมาแพ้อุฮุดนี่แหละแพ้เพราะว่าไม่ฟังคำสั่งนบี อย่างไรเนาะแต่ว่า สงครามอื่นต่างกันนบีไม่เคยแพ้ไหม รบกับพวกบานีกุไรซอรบกับบานีกุกอยนุกอต่างวัดนี่รบกับยิวกับอะไรไม่เคยแพ้ไหม สาเหตุที่ไม่แพ้เพราะอะไรเพราะความสามัคคีความจริงจังต่ออัลลอฮ์ กาเฟร รบชนะเห็นไหมบอกกาเฟรนะถ้ารบชนะ การเฉลิมฉลองด้วยกันมีคนยิ่งมาเต้นรำ กินเหล้าเมากัน สมัยนึงกันนะมันจะมีถ้าเราเคยไปเลยประวัติของกษัตริย์ออตโตมันนะของตุรกี เป็นอิสลามนะไปตีเมืองเมืองนึงชนะเลย โบกาเฟรเขาส่งก็เรียกหน่วยสอดในมาเลว่าโบมุสลิมชนะทำอะไรกัน มาซาบเล่กันนี่ตกใจหมด ทุกคนไม่ยั้งทุกคนเงียบหมดทุกคนซิกเกตไม่มีการใช้โยมั้ย เห็นไหมนี่คือสิ่งที่นบีเราสร้างเอาไว้ เห็นไหมตอนนี้ที่เราเคยเล่าว่าวันหนึ่งที่นบีไปพิชิตมักกะ เห็นไหมนบีเราไปพิชิตมักกะ เป็นชัยชนะที่แกอยากได้ที่สุดเนื่องจากว่าจะทำให้อิสลามเราได้รับปฏิบัติตุลลอฮ์ แต่ว่าพวกชนะแล้วนะวันที่แกชนะแกฆ่าปฏิบัติตุลลอฮ์ในสภาพที่แกกลมจนกระทั่งยะฮูดถึงลังอูด ไม่ใช่ว่าชูมือด้วยความ เป็นผู้ป่วยผู้จะไม่ใช่เลยเพราะแกเชื่อว่าคนที่ให้ชนะคืออัลลอฮ์ ไม่ใช่ทำเองทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่อัลลอฮ์คือผู้กลุยทางกันนี่ แกก็เลยข้าไปสภาพชนะนะเป็นแม่ทัพที่รบชนะแต่ว่า กลมจนกระทั่งยาฮูดถึงลังอูดกัน นั่นคือสภาพของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคราวนี้ถ้าอิสลามเรานะไอ้ที่อ้างว่าซุนนะห์ซุนนะห์ทั้งโลก ให้เป็นเมื่อนบีหนึ่งในร้อยเลยกันอิสลามเราไม่แพ้มั้ย แต่ว่าถ้าว่าฉายไม้ล่ะ ผู้นำต่างๆของอิสลามเราแต่ละแห่งกันเหมือนนบีไหม ใช่ไหมเนาะคนนึงเขาว่าเหมือนนะก็คือ อะไรวะซอลาฮุดดีน อันนี้เราก็ต้องไปอ่านประวัติสงครามคูเสดสงครามที่พิชิตบัยตุลมุกอดิส คนนี้เป็นคนพิชิตบัยตุลมุกอดิสนะชนะจนกระทั่ง อิสลามปกครองมาจนถึงวันนี้แต่ตอนนี้ก็ทุกสิ่งรับแล้วกันมาเนาะแต่ปกครองวันหน้านะชื่อซอลาฮุดดีนคนนี้อยู่เมื่อนบีเลยเป็นแม่ทัพ เป็นแม่ทัพที่เอาชนะมีทหารอยู่ในปกครองเป็นแสนๆคนนั่นนะ แต่อยู่บ้านเป็นน้ำน่วย บ้านแกคือน้ำน่วยเดียว เงินได้ที่ได้มาจากสงครามเงินเดือนทั้งหมดเป็นสิ่งที่บริจาคหมดเลย เราเห็นไหมนบีเราชอบความจนกัน นบีเราเชื่อความจน แต่เรามาแล้วตอนนี้ผู้นำในโลกนี้ของอิสลามเราก็เลยหดหู่ตรงนั้นแพ้ตรงนี้แพ้เราก็สู้ไม่ได้เพราะอะไร เพราะเป็นผู้นำเพื่ออะไร เพื่อแสวงหาเพื่อกอบโกย มาดูนะเพื่ออย่างมังที่เมื่อที่เราว่าเดียวแต่ว่าถ้ามีเมื่อนบีต้องชนะ เมื่อที่นบีเคยชนะมาแล้วเมื่อซอลาฮุดดีนเคยชนะมาแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ใช่เนาะเป็นผู้นำเพื่อแสวงหาไม่มีทางชนะเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ไม่ช่วย อัลลอฮ์ไม่เปิดทางให้เราเลยนบีเราว่านะ เพียงแต่แกแรงดอกเตือนเลย อัลลอฮ์ลงคำสั่งผ่านปากนบีบอกว่า อาลิฟลามมีมกูลิบาติรรูม โรมจะต้องถูกพิชิต ตอนที่นบีแรงกันนะถ้าใครฟังให้มีใครเชื่อไหมโรมไม่ใช่โรมนู้นนะไม่ใช่อิตาลีนะเป็นโรมเปอร์เซียนี่ พวกโรมอีกโรมลาวโรมเปอร์เซียแต่ว่าเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งมากนบีว่าตะเล่ ไม่นานไหมกรุงโรมถูกพิชิต ไม่นานจริงๆไม่กี่ปีหลังจากนบีแรงกับกรุงโรมนี้แพ้ถูกพิชิต เห็นไหมคราวนี้คำพูดทุกคำพูดที่มาจากคนที่จริงต่ออัลลอฮ์นะมันจะเป็นความจริง แต่ว่าเมื่อที่ผมว่าแล้วเดี๋ยวว่า ถ้าไม่จริงกันนี่ ยิงถ้าอ้างว่าเมื่อนบีเลยไม่เมื่อนบีนะ อ้างว่าตามซุนนะห์เลยไม่ตามซุนนะห์ นั่นเนาะ ก็มันจะไปลงที่นบีว่ามังกาซิบะอะลัยยะมุตะอัมบิดันใครขี้ฮอกใส่กูกันนี่ มีคนคนนึงอ้างว่ากูนี่เมื่อนบี อ้างเลยขี้ฮอกอ้างนบีเลยขี้ฮอก ฟัลยะตะบวะมักอะดะฮูมินันนารนบีว่าจงเตรียมมาเลยที่อยู่ของคนคนนี้ขึ้นนรก เพราะว่า เอาแกมาอ้างมาแอบอ้างกันมาอวดอ้าง และบางทีเอามาอวดอ้างและด่าเพื่อนกันนี่มึงบิดามึงชีริกมึงปันนันมึงปันเนียนมา อย่างเนาะเตรียมมาเลยนบีว่าไม่ยอมว่านะนบีว่าฟัลยะตะบวะถ้าคนแบบนี้คือต้องเตรียมมาเลยที่อยู่ขึ้นนรกเมื่อเราก็เหมือนกันเราก็ต้องอะอูซุบิลลาฮิมินฮา เราก็ต้องขอปกป้องจากอัลลอฮ์อย่าเราเป็นคนแบบนั้น อย่ามาเนาะอัลลอฮุอะลัม